สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม งวดนี้มีพิกัดบนนะ วันที่ 17 มกราคม 2567 นะ พิกัดบนงวดนี้วิ่งบนมี 9 มี 0 นะ ถ้า 9 มาก็ 91 92 94 97 ถ้า 0 มาก็ 01 02 04 07 นะ พิกัดบนนี่ก็ทางช่องคำนวณเองนะ ใหม่ล่าสุดนะ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้พิจารณาดูนะครับผม อย่าเพิ่งเอาไปเสี่ยงนะครับผม สังเกตดูก่อนว่ามันเข้าไหม แต่ทางที่ดีก็ให้จับเขียนแล้วก็ไปทำนายฝันดูนะครับผม ฝันดีค่อยจัด ฝันไม่ดีก็ผ่าน แต่ที่สังเกตดูมันก็เลขวิ่งน่าจะเชื่อใจได้นะ แต่จับคู่อาจจะไม่ถูกนะ ถ้าเลขวิ่ง พิกัดบน พิกัดล่างก็เชื่อใจได้นะครับผม ครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น ไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับผม ไม่ว่าทางเพจ YouTube หรือทาง Facebook นะครับผม ทางเรียว ทุกช่องทางนะครับ ทางเรียวก็ไพทูรย์ ทรงชัยนะ ครับผม คลิปนี้ทางช่องก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ